อุโบสถ แถวที่ 3 กับแถวที่ 4 จะออกจากพระเจดีย์ นะ แถวที่ 5 กับแถวที่ 6 หรือสายที่ 5 สายที่ 6 ออกจากเจ้าอาวาสด้านหลังอุโบสถแถว 5 หรือสาย 7 กับสาย 8 จะออกจาก
เอาขันทางนี้ เอาขัน
ห้องน้ำหญิง จากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ นี่คือประวัติศาสตร์ในทางพระพุทธศาสนา เมื่อวานนี้มีบางท่านมาถามว่าเห็นพระจัดเก้าอี้ จัดสถานที่เขียนป้ายสาย 1 สาย 2 จัดงานอะไร อาตมาก็มึนเลยเหมือนกัน จะตอบยังไงดีเนี่ย ชาวพุทธยังไม่รู้ จับจองแล้ว โดยเฉพาะที่อยากจะประชาสัมพันธ์ท่านที่มาทีหลัง อยากจะบอกว่าสี่สายหน้าพระอุโบสถ อยู่หน้าพระเจดีย์เนี่ย มีคนจับจองหมดแล้ว เต็ม พื้นที่เต็ม ให้มากๆ หน่อย เพราะว่าถ้าเปรียบเหมือนน้ำเนี่ยนะ ทิศเหนือเนี่ย น้ำจะไม่ค่อยท่วมหรอก อาจจะท่วมด้านทิศใต้มากกว่าทิศเหนือ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็เหมือนกันไหม ประมาณนี้ ก็เลยต้องออกแรงประชาสัมพันธ์ว่า ขอให้ไปด้านทิศเหนือ อนุโมทนา ขอบคุณมา ณ ที่นี้นะ หรือใครกรุณามารับด้วยตัวเองจะเป็นเรื่องดี ของทุกประมาณนี้ อย่าโปรดอย่าได้ตำหนิว่าจัดน้อยไป นี่นะ โปรดอย่าได้ตำหนิว่าน้อยไปไม่เพียงพอ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าใครจะมาเท่าไหร่ ได้อย่างไรว่าใครจะมาเท่าไหร่ จำนวนคนจะมีเท่าไหร่ เพราะว่าก็ทุกวัดในนะ แต่บางวัดก็อาจจะจัดไม่ตรงวัน วันแรม 1 ค่ำอาจจะไม่ตรง ใส่ผิดพลาด หรือว่าสูญหาย อันนี้ต้องขออภัยด้วย ไม่สามารถจะดูแลในส่วนนี้ได้ ก็ได้โปรดทราบตามนี้ ขอเจริญพร ทำให้สะอาด ก็จะเกิดความสกปรก ต้องขอความร่วมมือด้วย รองเท้าถ้าถอดได้ก็ควรถอด เพราะเป็นการแสดงความเคารพ แต่ว่าถ้าไม่ประสงค์จะเอาเก็บกลับไปจะส่งคืนก็ขอให้ส่งคืนที่หน้าพระอุโบสถ ขอเจริญพร ครบก็มารอที่หน้าพระอุโบสถได้ จะมีพระสงฆ์มารวมกันอยู่หน้าพระอุโบสถนี้ ท่านจะสามารถ
สวัสดีค่ะทุกคนเราเอาบุญมาฝากนะ วันนี้ไปตักบาตรเทโวที่วัดพระศรีมหาธาตุค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่วิดีโอหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ